ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นกับเจ้าแม่หมอลำซิ่งใหม่พัชรีชัยเลิศเพชรคำผาน
ครับผม
เดือดกลางเวทีด่ามาด่ากลับไม่โกงว่าสันเถาะอ้าวแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
แมน สวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู้คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบ้านทานดาโลดเจ
ฮะ
ขอยเห็นน้ำอยุดดอกล่ะ
สนับสนุนว่าสันเถาะ
แมน
เอาเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่เพิ่นได้ออกมาเขียนข่าวพี่ใหม่พัชรีชัยเลิศเจ้าแม่หมอลำซิ่งว่าจังสี่พยคำผาน
ครับ
แรงมาแรงกลับไม่โกงใหม่พัชรีโดนชี้หน้าตะโกนด้วยถ้อยคำหยาบคายหน้าเวทีเพิ่นว่า
อืม
เป็นเรื่องจนได้เมื่อนักร้องสาวใหม่พัชรีไปทำการแสดงที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งพี่น้อง
อืม
ที่ผ่านมานี่ละ
อืม
แล้วก็ได้มีคนตะโกนด่าหน้าเวทีด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อืม
และไม่ให้เกียรติเจ้าภาพพร้อมกับคว้าแขนเจ้าภาพอย่างไม่น่าให้อภัย
อ่า
ทางด้านของใหม่พัชรีออกโรงป้องเจ้าภาพเองเลยเพคำผาน
บุ้
บอกว่ามาเพื่อมอบความสุขบ่ได้มาอยากหาเรื่องกับผู้ใด
ย อืม
ถ้าบ่ให้เกียรติใหม่พัชรีก็ควรให้เกียรติเจ้าภาพที่ว่าจ้างทีมงานมาให้เบิ่งฟรีแน่เพิ่นว่า
อืม อ่า
พร้อมเรียกเจ้าหน้าที่นำตัวออกไปหากมีคนนี้อยู่ในงานสิบ่ทำการแสดงต่อไปว่าซั่นเถาะ
จังบักสังพี่น้องเอ้า
อ้าว
เดี๋ยวพี่น้องพอเห็นภาพเดี๋ยวเอาคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันจะน้อยว่าดุเด็ดเผ็ดร้อนขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะเอา
ค่ะ
หลายครั้งแล้วค่ะเสียมารยาทมาก เราเป็นศิลปินเรามามอบความสุขให้ทุกคนนะคะพี่ ไม่พัสลีมามอบความมนความซืนบ่ได้อยากมามีศัตรูหรือบ่ได้อยากมามีเรื่องมีเล่ามาหักแพงพี่น้องปองไปสุผู้สุคนค่ะ ทุกอย่างคือการแสดงอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เราเป็นศิลปิน
ไปมาเกือบนี่แหละ
เฮาบ่ได้มาหาเลี้ยงพี่หาเลี้ยงน้อง
5 นาทีที่ 3 พุ่นละ
เฮามามอบความมนความซืนให้พี่ให้น้องค่ะพี่ หลายครั้งแล้ว
แล้วมาสิมาห้องด่าศิลปินอีผีอีหาจังได ว่าอีหาหัวเอ้ย
มันไม่ได้มีแค่นั้น ขออนุญาตเสียมารยาทนะคะพี่น้อง บ่มักกูจากคนหนึ่งก็สิบ่เป็นหยังดอกติ ถ้าคนคนนั้นไม่ได้ให้เกียรติเรานะคะ เรียนเชิญออกไปค่ะถ้าคนคนนี้อยู่ไม่เล่นค่ะ น้องแม่ ขนาดแม่เจ้าภาพบอกว่าย่าอันนี้เราก็ยังสุขแม่เจ้าภาพ ขออนุญาตเคลียร์นะคะ คุณไม่ให้เกียรติเจ้าภาพแล้วคุณไม่ให้เกียรติศิลปินด้วย เจ้าบ่ให้เกียรติข่อยเพราะเป็นหยังเจ้าบ่ให้เกียรติแม่เจ้าภาพมันเกินไปค่ะ คุณอย่าลืมว่าอีแม่นี่แหละเป็นผู้จ้างไม่สูเบิงน่ะ
เป็นจังใดพี่น้อง
เป็นจังใดพ่อใหญ่ผานอ้าว
หลังจากเห็น
ค่ะ
บางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะซึ่งถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับ หมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีพี่น้อง ผู้ใดได้เคยไปเบิ่งผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของเพิ่นแล้วสิบอกเลยว่า โอ้โห เล่นฮอดเล่นถึง
ค่ะ
นี่คือตัวแม่สายเอนเตอร์เทนของแท้พี่น้อง
อืม
แต่ว่า คำเว้าคำจา บางช่วงบางตอนที่เพิ่นนำออกมานำเสนอนี่ ก็คือนั่นคือการแสดงนั่นคือการเอนเตอร์เทนเด้อพี่น้องเด้อที่จริงแล้ว
ค่ะ
น้องใหม่พัชรีนี่ ถือว่าเพิ่นเป็นคนที่ โอ้ยน่ารัก
น่ารักตัวจริงน่ารัก
นิสัยดีเป็นกันเอง ละกะสิว่าจังไดล่ะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากแต่ว่าที่แสดงออกไปนะก็คือการแสดงของเพิ่นเพื่อให้
อืม ค่ะ
FC แฟนคลับ ได้ม่วนได้หยังเข้าไป แม่นบ่ล่ะเอาบัดที่นี่ สำหรับกรณีนี้ก็คือมีคนนี่แหละพี่น้องนาซีอยู่ในอาการที่มึนเมาอยู่ดอกข่อยว่า
อืม
มาสีหน้าด่าเพิ่นด้วยถ้อยคำที่ หยาบคายแห้งซะไปบ่สามารถเว้าออกสื่อได้พุ่นล่ะพี่น้อง แล้วยังบ่พอทางด้านแม่เจ้าภาพเพิ่นเห็นเหตุการณ์เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ไปคุ้มออกว่าสิออกไปซะจังซี่นะหมายถึงว่าเพิ่นก็สิให้ใจเย็นๆนั่นล่ะ
อืม
คือไปเว้าจังซี่เพิ่นก็ไปเว้านำดีๆกันยู้เจ้าภาพอีก
ค่ะ อืม
บัดนี้แม่เจ้าภาพจนละเซจนล่มเนาะ
โย่เจ้าภาพเจ้าภาพนี่ก็เป็นผู้หญิงว่าซั่นเถาะ
เป็นผู้ยิ่ง
เป็นผู้หญิง
ใหม่พัชรีว่า โอ้สำลำพังด่ากูนี่กับผู้แห้งเลยยังมาเฮ็ดแม่เจ้าภาพอีกรับบ่ได้
อืม อืม รับบ่ได้ก็เลยเดือดกลางเวทีว่าซั่นเถาะ
โอ้โห บอกเจ้าหน้าที่ถ้าบ่เอาคนบุคคลนี้ออกไป
ว่า ข่อยบ่เล่น
ข่อยบ่แสดง
ข่อยบ่เล่นเลยแม่นบ่
แมน
อ้าวเป็นจั่งใดเล่นกับไผบ่เล่นมาเล่นกับใหม่พัชรีก่อนหน้านี้อาจสิเคยเฮ็ดพฤติกรรมแบบนี้กับหลายๆคนมาก่อนก็บ่รู้พยคำผานแต่เมื่อมาเจอใหม่พัชรีไม่ปล่อยผ่านพยคำผาน
ครับ
เจ้าด่ามาข่อยด่ากลับบ่โกงเด้เจ้าดีมาข่อยดีกลับแม่นบ่เจ้าด่ามาข่อยก็คนคือกันจังซี่แหมเอาหลังจากที่หลายๆคนได้เห็นคลิปของใหม่พัชรีเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเรียกว่าคอมเมนต์กระจายพยคำผานได้ใจสุดๆตรงชัดเจนสมควรเพิ่นว่าเอามันแบบนั้นละคนเขามาม่วนแต่จุดๆมาหาเรื่องจัดโหดโหลดซุ่มนี่ย้ายไหมเอาอยู่หมัดว่าซั่น
แมน
ต้องยอมรับสำหรับพี่ใหม่พัชรีคือเอาอยู่ทุกเวทีคือกันแม่นบ่
สุดยอดแม่น
บ่ว่า FC แฟนคลับไม่บ่ว่า FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีสิมารูปแบบใดขึ้นไปเต้นเทิงตู้ลำโพงก็เคยเจอมาแล้วใหม่พัชรีก็ได้เชิญลงมาจังซี่ก็มีคือกัน
บอกดีๆกับบ่ฟัง
บอกดีๆก็บ่ฟัง
แต่ว่าเจ้าของสโลแกนเลยเด้นี่
แนวใด
ใจใจคือไม่พัสลีนี่ใจใจคืออีไม่นี่
บ่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แมน
กินเบียร์ก่อน
กินเบียร์อย่างเดียว
<laughs> กินเบียร์ก่อน
เอา
อ้าวถือว่าเป็นเจ้าแม่หมอลำซิ่งสายเอนเตอร์เทนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับใหม่พัชรีเรียกว่า สุดยอดอีหลีพ่อใหญ่คำผาน
แม่น
คือว่าดีกรีไม่มีลดอีหลี มีแต่เพิ่มความมัน เพิ่มความแซ่บเข้าไปสำหรับใหม่พัชรี สมควรแล้วพ่อใหญ่คำผาน สมควรแล้วที่คิวการคิวงานเจ้าภาพ เจ้าการเจ้างานสิติดต่อเข้าไปหลาย
ไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยสำหรับคิวงานของใหม่พัชรี คืองานวันที่ 12 กุมภาที่วัดพระธาตุพุทธวงศ์นี่ ที่จริงแล้วเฮาติดต่อไปหาพี่ใหม่พัชรี แต่ว่าเพิ่นบ่ว่าง
บ่ว่าง
ไม่ว่าง
อันนี้เว้าใหม่คือเก่าเด้ ตะโดนโดนเด้
คือว่าติดต่อเพิ่นไปตะโดนแล้ว
ตะปีกาย
ตะปีกายแม่นบ่
เออ ไปพ้อเพิ่นพอดี ว่าสิจ้างอยู่หั่นเลย ว่าคือสิดีเนาะ สำหรับอยากได้พอดี
ไม่ว่างเลย
ไม่ว่างเลยพี่น้อง
ตั้งแต่เดือนใดก็พ่อใหญ่คำผาน มกราถึงเมษายน คือคิวงานบ่มีฟิลพี่น้อง
บ่มีฟิล
แล้วอันนี้เฉพาะในประเทศ ยังบ่ทันได้รวมถึงคอนเสิร์ตต่างประเทศนำ สำหรับพี่ใหม่พัชรี ชัยเลิศ
นอกจากสิเป็นหมอลำซิ่งแล้วยังมีรถแห่ รถแห่ใหม่พัชรี
แม่นบ่
โอ้ย งานแน่นเอียดคือกัน จักสิแยกร่างไปไสได้
อ้าว เห็นบ่คันล่าสุดเพิ่นไปห้วยไร่อีหลีนานั่นแหม ของพี่ก้องห้วยไร่นั่นแหม ป๊าด ถึงโถ FC แฟนคลับเรียกร้อง ปีหน้าใหม่ต้องมาหลายชั่วโมงกว่าเก่าเด้ แม่นบ่ คือพอตั้งแต่ได้ยินเสียงเพิ่นซื่อๆ พ่อใหญ่คำผาน FC ด้านหน้าเวทีนี่คือว่าแฟนเพลงด้านหน้าเวทีนี่ก็กรี๊ดแล้วว่าซั่นเถาะบ่ทันได้เห็นตัวจริงเพิ่นอยู่เด้
แม่น
คือว่า ถือว่าเป็นพรสวรรค์ เป็นความสามารถส่วนบุคคล การที่เฮาสิเฮ็ดให้ผู้ใดหัวเราะหรือว่ามีความสุขนี่ บางครั้งพ่อใหญ่ผาน มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวอีหลีเด้
แม่น
แม่นบ่
แม่น
คือจั่งพี่ใหม่นี่ล่ะ เบิ่งยามใดลาว ถึงแม้ว่าจะเป็น คือจั่งว่าเป็นสายแข็งๆ เป็นสายเอนเตอร์เทนแข็งๆ คือบ่อ่อน บ่หวาน บ่อีหยังล่ะ แต่ว่าก็มักเบิ่งซี้แหม เบิ่งแล้วม่วนจั่งซี้แหม
แม่นให้ลาวเป็นนางเอกลาวก็บ่เป็น
แม่นบ่
แม่น ใหม่พัชรีก่อนสิมาเป็นหมอลำซิ่ง ไปอยู่กับหมอลำหมู่มาก่อนพี่น้อง
ค่ะ
ด้วยน้ำเสียง แม่นบ่ล่ะ คุณภาพ เพิ่นสิเป็นนางเอก บ่เป็น มันบ่เข้ากับข่อย ข่อยมันต้องโตโกง ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิงึดแม่ดอกมันหยัง
บ่ ปกติแล้วมีตั้งแต่ผู้อยากเป็นนางเอกเด้ พ่อใหญ่ผาน ปกติแล้วเขามีตั้งแต่อยากเป็นนางเอก
มันฝืน
มันฝืน
น้องใหม่บอกว่ามันฝืน มันบ่เป็นโตของโต จั่งข่อยมันต้องใจใจ <laughs> เพราะมันเป็นหมอลำซิ่งเข้าทางเราเลย
แม่น
เพราะว่าไม่มีบท มีสคริปต์ โอ้ย สคริปต์ ไป สดเลย จังใดกูไป แต่ว่าม่วนอีหลี ถือว่าเป็นหมอลำซิ่งที่ โอ้โห คิวการคิวงานแน่นเอียดอีหลีพี่น้อง นี่ล่ะเจ้าของฉายาก็ตั้งฉายาให้เราแล้วดิ
ว่า
หมอลำโรคตับบ่หลับไหล ใหม่พัชรี
โรคตับบ่หลับไหล
เออ โอ้ย คราวเดียวเราโยกเนาะ ผู้ใดไปโซเชียลกับเราเนี่ยสิคิดผิด ใจใจโลด
จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ คิดผิดคิดใหม่ว่าซั่นเถาะ สำหรับผู้ใดที่เห็นหมอลำซิ่งใหม่พัชรีไปทำการแสดงอยู่หม่องใดก็ตาม คิดสิไปก่อกวนด้านหน้าเวทีนี่คือว่าเปลี่ยนความคิดได้เลยว่าซั่นเถาะ เจ้าเจอของแท้แล้ว
จนส่วง ข่อยบอกเลย
เมาอยู่นี่จนส่วงว่าซั่นเถาะ เอา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากพี่ตอนน้องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ